ผมไม่เชื่อนะว่าการยิงโฆษณาเพียงอย่างเดียวร้านที่เขาบอกว่าขายดีมันจะขายดีได้ตลอดหรอกและผมก็ไม่เชื่อด้วยว่าการยิงโฆษณาเพียงโพสต์เดียวตลอดทั้งปีมันจะขายดีตลอดผมคิดว่าตอนนี้นะถ้าคนอยากจะขายดีจริงๆอะ มันคือต้องการทำให้คนเชื่อใจมากกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้ผมว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อใจนะถ้าเห็นโฆษณาบ่อยๆแต่ลูกค้าไม่สนใจยังไงคนก็ไม่คงไม่ซื้อหรอก สามสิ่งที่มันทำให้ความคิดของเราต้องเปลี่ยนไปเกี่ยวกับเรื่องของการยิงโฆษณาครับผมมองว่าถ้าวันนี้ยิงโฆษณาอยู่เหมือนเดิมแต่มันไม่เห็นผลแล้วคุณต้องเปลี่ยนวิธีคิดครับข้อที่หนึ่งครับร้านส่วนใหญ่ชอบคิดว่ายิงโฆษณาไปจะได้ยอดขายทันทีผมคิดว่าวิธีการนี้มันไม่ work อีกต่อไปครับเพราะการทำให้ลูกค้าสนใจซื้อต้องมาจากคอนเทนต์ที่ดีก่อนถ้าลูกค้าเห็นแล้วกระตุ้นอารมณ์ให้อยากกินทันทีแบบนี้จะทำให้ลูกค้าสั่งซื้อแต่ถ้าโฆษณาของคุณทำให้ลูกค้าเห็นหนึ่งวันสองวันสามวันหรือหนึ่งเดือนไปแล้วลูกค้าเห็นรูปเดิมๆไม่หิวอีกต่อไปที่สอง ร้านของคุณใช้งบโฆษณาวันละหนึ่งร้อยบาทแต่ไม่เคยวัดผลเลยว่ายอดขายมันมาจากค่าโฆษณาหรือยอดขายมันมาจากหน้าร้านกันแน่เพราะคนส่วนใหญ่ลงรูปอาหารมากกว่าสิบเมนูโดยที่ใช้โฆษณาเพียงแค่ตัวเดียวและเราเลยไม่ทราบว่าลูกค้าเข้ามาจากแอดโฆษณาหรือลูกค้าเข้ามาสั่งเองถ้าคุณยิงโฆษณาไปแล้วแต่ยังขายไม่ดีมันอาจจะไม่ได้ผิดที่โฆษณาแต่มันผิดที่คอนเทนต์ของคุณมันไม่น่ากินมันไม่น่าสนใจหรือมันไม่มีจุดขายพอสำรวจลูกค้าของคุณให้ดีนะครับว่า คนที่มากดไลค์กดคอมเมนต์หรือกดแชร์ใช่กลุ่มลูกค้าของคุณจริงๆหรือเปล่าหน้าตา character เพศอายุจะเป็นตัวบอกครับและอย่าลืมสำรวจคอนเทนต์ของคุณให้ดีก่อนส่งโฆษณานะครับ กดติดตามได้ถ้าไม่อยากพลาดและถ้าอยากไปไวเรายินดีช่วยคุณ